ทำไมชอบตดเหม็น
ขามันเยอะ เอ่อพระเจ้าตากแล้วใครเก็บ
อ่ะพระเจ้าตากแล้วใครเก็บผมเองอะไรวะอะไรวะเอ่อคิดว่าตัวเองสวยไหม
ที่สุด เย็นนี้กินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับ กับกับช้อน อ่าสามเพลงที่ฟังล่าสุด
Taste Me Run Love ที่หนึ่งในใจของเธออายุข้างหลังโอ้ย วันนี้สองหน้าทำอะไรน้องแทะไปกี่รอบ
วันนี้ยังไม่ได้ส่อง เออ เติมเค็มไปแล้วที่บ้าน
เกือบแสน เออปลาอะไรพูดเพราะที่สุด
อะไรนะ
ปลาอะไรพูดเพราะที่สุด
ปลาครับอ่าอาหารที่กินล่าสุด
อาหารที่กินล่าสุดเอ่อไก่กระเทียมไก่กระเทียมไข่ดาวอ่าช่วงนี้ทำอะไรมากที่สุด
ช่วงนี้ทำงานครับ
เฮ้ย
เออ เออนอกจากหมดกับเกมไปเท่าไหร่แล้วหมดกับโมเดลไปเท่าไหร่อะ
ห้าหมื่น เฮ้ย
อย่ามอง
เออเย็นนี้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 จะทำอะไร
กลับไปนอน รักฉันไหม
นิดนึง สงกรานต์นี้ไปเที่ยวกับใคร
ไปเที่ยวกับไปเที่ยวกับคนที่บ้านครับอ่าอ่ารักหนูไหม
<laughs> รักครับอ่า ชอบไม่อาบน้ำตอนเช้าจริงไหม
บางวัน <laughs> มันรีบไง เอ่อ เมื่อเช้าแปรงฟันไหมเดมอนเอ้ยกูพูดชื่อไม่ได้
เฮ้ย แปลงครับ เอ่อหมดกับของหวานไปเท่าไหร่
น่าจะมากกว่าที่บ่นกับโมเดลอะ ตอนเช้ากินข้าวกับอะไร
ตอนเช้ากิน ตอนเช้า ไม่ได้กิน <laughs> เอ่อ ผมน่ารักไหม อ้าวจบ
อ้าว น่ารักครับอ่า อ่านอนวันละกี่ชั่วโมง
สี่ เอ่อแม่ชื่ออะไร
เราจะถามซ้ำเนี่ย
เราต้องตอบให้ซ้ำดิ
เอ่อ เอ่อชื่อเล่นชื่อ น้องอ้อย
เออ
เอ่ออาหารที่เก็บจากพื้นล่าสุด
โอ้โห ข้าวเปล่า เอ่อ น้ำหนัก เอา นึกว่าเป็น
หกสิบหกสิบอ่า อยากรู้เหมือนกันน้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบสาม ชื่อแฟนคนแรก
แต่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 
ไม่ตอบได้ไหมเนี่ยจำไม่ได้อย่าอย่าไม่เอาไม่มีไม่มีไม่มีผมชอบอะไร
ชอบเล่นเกมชอบเล่นเกมคอมชอบซื้อโมเดลชอบสะสมโมเดลอ่าเสื้อผ้าที่ชอบ
เสื้อผ้าที่ชอบชอบแต่งตัวสบายๆครับมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
โอ้โห อ่ะ
กูว่าอยู่หลังไม่ว่าได้ปลอดภัย
มันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบ เราเออ
นับไม่ได้เพราะว่าแฟนคลับเยอะมาก
แฟนคลับเยอะมาก ใช่ สามคนที่ชอบมากที่สุดใน ATLAS
แก แทส
แฟน
พี่จูเนียร์
อ่า
เออร์วิน
เอ
เอ
อ
เออ
อ
วันเกิดปีนี้อยากได้อะไร
โอ้
เออ
อยากได้ความรักจากทุกคนครับ
เออ
สูงเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่วะร้อยเป็นต่อเท่าไหร่ โอเคร้อยเจ็ดหกครับ
อุ้ยเรามีการเพิ่มหนึ่งประทับใจอะไรในตัว LAZ one มากที่สุด
เอาเดี๋ยวคุณตอบแล้วเหรอ
อ๋อเอาไปเราไม่ได้ถาม
ลืมเออชอบใครในโฟอีฟ
อุ้ย
เฮ้ย
ง่ายง่ายง่าย
อาอายฮะเพราะว่าเป็น main vocal เหมือนกันเออ
อ่า
ประทับใจอะไรในวง LAZ one มากที่สุด
ครับผมประทับใจเพราะว่ามีพี่ๆทั้งห้าคนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
สนุกไหมครับเมื่อกี้
เออ
สนุ
หวังว่าจะรู้จักพวก
ก
คือบางคนก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เรามากขึ้นนะ
อย่างเช่นแม่พี่เจลเนี่ย
อืม เออ เก่งนะเนี่ย
เก่ง
ไม่แต่หลายคนรู้แล้วแฟนคลับรู้แล้วเพราะว่าชื่อ Instagram ชื่อ
เอ อ
Facebook ก็ใช้ชื่อนี้
ใช
อ่า
่ อ่ะยังไงก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะมีคอนเทนต์มาให้ทุกคนสนุกๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพลงผลงานของเราก็คือเพลง
ครับผม Test me
อ่า
Test me come on come on
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะครับตามช่องทางต่างๆนะครับผม
ถ้าเธอต้องการ
LAZ one Official นะครับ
ครับผม
โดยสะกดยังไงฮะ
L A Z one underscore official ครับผม
อ่าแล้วพบกับพวกเราใหม่นะครับกับพวกเรา
ลา
LAZ one บ๊ายบาย